ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึงและคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน ในวันที่โลกร้าง ความหวังให้วาด มันขาดมันหาย ใครจะช่วยตาม เพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผากำลังใจ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสังวาล สีตะริสุ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอีเซ ดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมทำงานในกระทรวงสาธารณสุข ได้รับใช้ดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องของงานรักษาพยาบาล งานส่งเสริมสุขภาพ งานควบคุมป้องกันโรค และก็งานฟื้นฟูสุขภาพ มาเป็นระยะเวลายาวนานถึง สี่สิบ กว่าปี และก็ยังเป็น ช่องทางให้ดิฉันได้มีเงินเดือนค่าตอบแทนในการดูแลครอบครัวให้ประสบความสำเร็จอบอุ่นจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ค่ะ สี่สิบ ปีในการทำงาน บริบทของงานนั้นจะไม่เหมือนปัจจุบันนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเมื่อก่อนนี้มีการเป็นลักษณะของงานรณรงค์ งานเข้าถึงหมู่บ้านชุมชน เป็นงานเชิงรุกนะคะ ก็ทำให้เราได้มีโอกาสไปดูแลพี่น้อง ไปดูแลในเรื่องของ สุขภาพอนามัยนะคะ ในปัญหาในขณะนั้นส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของภาวะทุพโภชนาการนะคะ ไปดูแลในเรื่องของอาการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค การฉีดวัคซีนในหมู่บ้าน เชิญชวนการสร้างส้วมราดน้ำ รณรงค์ในเรื่องของการทำหมันหญิง ทำหมันชาย แต่ละวันนั้นจะต้องวางแผนว่าวันนี้จะต้องมีผู้มาร่วมทำหมันมากน้อยแค่ไหน ถ้าได้เยอะก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ มีการ ทำคลอดในหมู่บ้านนะคะ มีการ รณรงค์ขายบัตรประกันสุขภาพ ห้าร้อย บาท เพื่อเป็นสิทธิในการรักษาพยาบาลในครอบครัว รายงานเดือนก็มีการนับเม็ดยาที่คงเหลือประจำเดือน ขนาดนั้นเลยนะคะ ถ้าน้องๆฟังดูแล้วก็อาจจะบอกว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าเออตลกหรือว่าน่าสนุกอะไรประมาณนั้นนะคะ การนิเทศงานก็จะได้รับการนิเทศงานจากจังหวัดนานๆ ครั้งก็จะไปที แต่ก็มีความรักมีความอบอุ่นมีความผูกพันกัน มีการประชุม มีการอบรม แต่ละครั้งก็หลักสูตรหลายวันทำให้เราได้รู้จักพี่น้อง ในสายงานสาธารณสุขต่างอำเภอนะคะ รักใคร่สนิทสนมกันนะคะ เคารพในความเป็นอาวุโสกันนะคะ ขอบคุณสุขภาพร่างกายตัวเองนะคะ ที่นำพาตัวเองมาถึงวันนี้ไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่มีโรคเรื้อรังนะคะ สามารถที่จะเดินทางเข้าสู่เส้นชัยในวัยเกษียณ หกสิบ ปีได้ ขอบคุณผู้บริหารทุกระดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัดระดับอำเภอนะคะ ในส่วนของตำบล เพื่อนร่วมงานต่างๆนะคะ พี่น้องบุคลากรสาธารณสุขทุกคนทุกฝ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาคีเครือข่าย องค์การบริหารส่วนตำบล ผู้นำหมู่บ้าน อสม นะคะ บ้านวัดโรงเรียนล้วนแล้วแต่มีความสำคัญในการร่วมกันผลักดันให้งานสาธารณสุขเราดำเนินมาถึงทุกวันนี้นะคะ บริบทที่เปลี่ยนไปก็คือเราจะต้องต่อสู้กับโควิด สิบเก้า อีกนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายด้วยความรักด้วยความห่วงใยนะคะ ขอให้กำลังใจกับผู้ที่ยังอยู่ปฏิบัติงานอยู่นะคะ ส่วนตัวดิฉันเอง ก็ยัง หากว่ามีโอกาสก็ยังช่วยเหลือในส่วนที่สามารถทำได้นะคะ ก็ขอให้กำลังใจกับทุกท่าน ขอบคุณที่นำพาสู่เส้นชัยวัย หกสิบ ปีสู่วัยเกษียณอย่างภาคภูมิ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ